สวัสดีทุกคนนะครับนะวันนี้ช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองนะครับก็ เอารถเก๋งนะครับ มารีวิวให้ดูให้ชมกันอีกคันหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ กำลังมองหารถมือสอง สภาพดีสภาพสวยซื้อแล้วสบายใจ ไม่ต้องคิดมากนะฮะ เอาแบบว่า สภาพเนี่ยนางฟ้า นะ ราคาย่อมเยาก็คือราคาสมเหตุสมผลนั่นแหละนะครับ นะ วันนี้เอา Honda Civic นะครับ Honda Civic ปี 2011 โฉม FD นะครับ ไม่ได้เช้งเรียบร้อยนะตัวนี้นะครับ นะเป็นโฉมไฟท้ายเหลี่ยมแล้ว นะครับตัวนี้ My 11 นะครับ MY 11 นะ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้ นะเป็นรถที่ ต้องบอกว่าทั้งภายในภายนอก บอดี้นะครับ เป็นรถสวยบางเดิม นะสี บอลนะตัวนี้นะครับ รายละเอียดนะสำหรับปี 2011 เนี่ยนะมันเป็นโฉมหน้าเช้งนะครับ นะ ไฟหน้า นะครับจะมีลักษณะคล้ายๆไฟลมดำ นะไฟตัดหมอกเป็นวงรี นะตัวนี้ได้ชุดแต่งนะครับได้ชุดแต่งรอบคันเลยเป็นสเกิร์ตนะครับ นะ ป้ายทะเบียนนะยังไม่โอนเข้ากรุงเทพเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ นะ หากลูกค้าท่านใดที่รับรถไปก็จะได้ป้ายนี้ก่อนแต่ถ้าหาก โอนเล่มโอนเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นป้ายกรุงเทพนะ ตัวนี้เรทผ่อนอยู่ 6,000 นะครับ เริ่มต้นที่ 6,000 เลย นะฮะ แม็กยาง นะ สภาพแบบนี้นะครับได้สภาพแบบนี้สวยๆเลยโครงสร้างสวย นะครับ ใครที่ชอบรถที่ โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวย นะครับรับประกันไม่ชนหนักนี่มาเลยนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะอย่างคันนี้เลย นะครับ แต่ร่องรอยการใช้งานก็มีบ้างนะครับนะรายละเอียด นะสะเก็ดหิน นะรอยขนแมวต่างก็พอมีแต่ก็เก็บได้นะครับอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับตามอายุการใช้งาน นะฮะ รถเนี่ย ปี 2011 นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับจัดอยู่ว่าเป็นรถที่เกรด A นะครับก็คือสภาพ โดยรวมโครงสร้าง ภายในไม่ช้ำนะครับภายนอกไม่ชนหนัก นะเล่มไม่ชำรุดสูญหาย ไม่มีการตัดต่อออกมานี่มาดูภายในกันนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในของโฉมนี้นะครับ จะมีอยู่ 3 สี แล้วก็คือ fix อยู่สี เทาดำนะฮะแล้วก็สีเบจ สีดำนะตัวนี้เป็น option ของตัว E ได้ภายในเป็นสีดำนะฮะสีดำเนี่ยดูแลง่ายนะครับ นะรักษาความสะอาดก็ง่ายนะด้านบน นะครับจะออกเป็นสีสว่างสีเบจนะ Civic นะครับ FD เนี่ย นะครับเบาะด้านหลังโดยสารเนี่ยนะครับนั่งสบายนะครับเบาะมีขนาดใหญ่นะครับมีความนุ่มนะ มีความนุ่ม นั่งแล้วรู้สึก ดีรู้สึกสบาย นะครับ นั่งเดินทางไกลๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ นะถือว่าตอบโจทย์มากนะครับ ในส่วนของตัวรถเองนะครับโครงสร้างของตัวรถเองเนี่ย ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ นะ สมบูรณ์สุดๆเลยนะครับเป็นรถคัดเกรดสวยๆเลย ถ้าลูกค้าเนี่ย ได้มาเห็นรถจริงเนี่ยนะครับ จะ เห็นเลยว่ารถเนี่ยสวยจริงๆนะครับ ทั้งภายในภายนอกเลยเป็นรถที่ไม่ช้ำนะครับ เป็นรถที่ไม่ช้ำก็คืออันนี้คือเราคัดมาให้นะยังมี พรมเม็ดกระดุมนะครับเข้ารูปให้เต็มระบบเลยนะครับ ตัว Honda Civic FD เนี่ยก็ต้อง ยอมรับนะเพราะว่า ในเรื่องของการออกแบบนะครับ ดีไซน์ต่างๆนะจัดได้ว่าเป็นรถที่อยู่ในกระแสนะครับ นะดูแล้วก็ยังทันสมัยอยู่ นะครับดูแล้วยังทันสมัยดูไม่เก่าดูไม่ ตกยุคนะครับ นะหลายๆคนก็อยากจะใช้อยู่นะรุ่นนี้ยังใช้ดีอยู่ นะครับตัวนี้มันเช้งแล้วนะครับ นะ ก็คือไฟท้ายแปดเหลี่ยมแล้วนะครับ ไฟท้ายเหลี่ยมเดี๋ยวผมพาดูไฟท้ายนะประมาณนี้นะ ที่เขาบอกว่าไฟท้ายเหลี่ยมนี่นะฮะ ไฟท้ายเหลี่ยมนะครับไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้ฝังอยู่ในกระจกเป็นหลอด LED นะ นี่คือตัวที่มันเช้งนะฮะ แต่ปี2ปลาย2008มาจนถึงปี2011เนาะนะครับ นะครับอันนี้ก็คือ เลขไมล์ นะครับ หน้าจอนะครับหน้าจอจะเป็นลักษณะ2นะครับ2ชั้นนะครับนะ ด้านบนก็จะเป็นอุณหภูมิ ระดับน้ำมันแล้วก็ เป็น ความเร็วแบบดิจิตอลนะครับ นะ ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของ trip A trip B นะครับ นะแล้วก็ ค่าเฉลี่ยต่างๆนะครับ trip A trip B ค่าเฉลี่ยเลขไมล์รวม นะครับเป็นเลขไมล์รวมอันนี้คือ ตัวที่มันเช้งแล้วมันจะมีค่าเฉลี่ยของเลข ของอัตราการสิ้นเปลืองด้วยนะครับอยู่ที่หน้าจอ นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับการออกแบบการดีไซน์ดี นะครับเหมาะ นะครับเหมาะ คือออกแบบ ให้ดูดีดูหรูหรานะครับ เนี่ยนะครับพวกนี้ได้หมด นะครับ คือ การออกแบบการดีไซน์นะครับแนวคิดดี นะครับ นะดู นะครับเป็นที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแล้วก็เป็นที่วางของได้หมดมีฝาปิดชัดเจนเกียร์อัตโนมัติตรงนี้ก็ยังมีฝาปิด นะครับ เสียบ USB สายชาร์จ power outlet ได้หมดนะตรงนี้นะครับระบบวิทยุเครื่องเสียง CD MP3 FM เป็นระบบ WMA นะ แอร์ก็เป็น Air Auto นะครับสามารถที่จะปรับฟังก์ชันการใช้งานพัดลมแรงต่างๆได้หมดนะ การออกแบบเว้าส่วนเว้าโค้งคือทำให้นั่งรู้สึกสบายนะครับอันนี้คือ การออกแบบไว้เผื่อนะไม่ว่าคนจะตัวเล็กตัวใหญ่นั่งได้หมดเลยไม่อึดอัดนะครับ นะ แผงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ interior ภายในถือว่าตกแต่งได้ดีแล้วก็เป็นวัสดุที่ดี นะครับ เหมาะสมกับราคานะครับ และยิ่งเป็นมือสองนะคุ้มค่านะครับนะเนี่ยดู นะครับอันนี้คือสวิตช์ไฟ ส่องแผนที่ต่างๆนะครับ นะที่บังแดดมีกระจกให้นะครับ ที่บังแดดมีกระจกให้นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ นะทั้งสองด้านเลย นะครับทั้งสองด้านเลย นะครับ นะ หลังคาก็สะอาดสะอาดนะครับนะก็มีเจิมหน่อยนะครับเจิมตรงนี้เจิมรอยเจิมนิดหน่อยนะครับ อันนี้รถเนี่ย เข้ามาสภาพสวยนะครับเป็นรถคัดเกรดอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับ นะค่อนข้างที่จะสวยงามนะถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเรทการผ่อนได้นะครับตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ขึ้นนะครับ 6,000 ถึง 7,000 อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้า นะครับ แล้วแต่เครดิต นะ แต่ด้วยของตัวรถเองนะก็จัดได้อยู่แล้วนะครับ จัดได้อยู่แล้ว ครับเครดิตดีก็ดันยอดได้จนถึงฟรีดาวน์นั่นแหละนะครับ ราคาตั้งนะตอนนี้เนาะก็อยู่ที่ณวันนี้นะครับณวันนี้นะครับราคา นะครับณวันนี้ก็อยู่ที่ 359,000 นะครับ นะสภาพแบบนี้เลยนะครับ นะภายในห้องโดยสารนะครับภายในห้องเครื่องนะสภาพแบบนี้เลยนะครับแต่เรื่องของ ภายในห้องโดยสารความกว้างนะครับ แล้วก็ประโยชน์ในการใช้สอยเนี่ย นะเป็นรถที่ต้องบอกว่า ตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะขับคนเดียวหรือเป็นรถคันเดียวในบ้านก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เข้ามาดูมาชมกันนะครับถ้าใครสนใจนะครับ 096-1499985 นะครับกับ Civic FD โฉมนางฟ้านะ บอกได้เลยว่านะครับ ครบทุกอย่างนะฮะสำหรับโฉมนี้นะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ